ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสุขสำราญ เป็นสถานศึกษาขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดระนอง โดยมีนายธีรพงษ์ดวงแก้ว รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกระบี่ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดระนอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสุขสำราญ ตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบเก้าทับหนึ่ง หมู่สี่ ตำบลกำพวน อำเภอสุขสำราญ จังหวัดระนอง ภายใต้การบริหารงานของนายคณิสรน้อยแผลง ครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสุขสำราญ ประกอบด้วยบุคลากรจำนวน เก้า คนได้แก่ ครูศูนย์การเรียนรู้ นางจินดาบินหมัด นางอาริยามาโนช นางวนิดาเสียมไหม นายฮาดีรัตเยี่ยม นางสาวมนทิตาใบงา และนางสาววารุณีวันกัญชนะการ นักวิชาการเงินและบัญชี นางสาวจุรีบัวศรี และบรรณารักษ์ นางสุไลขอมาโนช ปรัชญาสถานศึกษา การศึกษาเพื่อการดำเนินชีวิต เศรษฐกิจและสังคม อัตลักษณ์ สถานศึกษาใฝ่เรียนรู้เป็นคนดี มีคุณธรรมนำความพอเพียง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสุขสำราญ จัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ สาม รูปแบบ การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ได้จัดการเรียนรู้ให้แก่ผู้อยู่ในวัยเรียน แต่ไม่ได้รับการศึกษาในโรงเรียน จัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เรียนทุกที่รู้ทุกเวลา ส่งเสริมการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัย ผ่านช่องทางการเรียนรู้รูปแบบต่างๆ เพื่อการศึกษาที่มีคุณภาพ เรียนดีมีความสุข พร้อมเข้าสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสุขสำราญ จัดการศึกษา สาม ระดับ ได้แก่ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย สถานที่พบกลุ่มจำนวน ห้า แห่ง แบ่งเป็นสองศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล สองตำบล ได้แก่ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลกำพวน ตั้งอยู่หมู่ที่ห้า บ้านสุขสำราญ ตำบลกำพวน ครูผู้สอน นางอาริยามาโนช ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลนาคา ตั้งอยู่หมู่ที่สอง บ้านนาพรุ ตำบลนาคา ครูผู้สอน นางวนิดาเสียมไหม สรชจำนวนสามแห่ง ได้แก่ สรชไทยรัฐบ้านภูเขาทอง ตั้งอยู่หมู่ที่ห้า บ้าน Suksamran ตำบลกำพวน ครูผู้สอน นายฮาดีรัตเยี่ยม สรชบ้านแหลมนาว ตั้งอยู่หมู่ที่แปด บ้านทุ่งถั่ว ตำบลนาคา ครูผู้สอน นางสาวมนทิตาใบงา สรชชลอศักดิ์ ตั้งอยู่หมู่ที่สี่ บ้านควนไทรงาม ตำบลนาคา ครูผู้สอน นางสาววรุณีวรรณกัญชนะการ เวลาเรียน ใช้เวลาสี่ภาคเรียน ยกเว้นกรณีเทียบโอนผลการเรียน สาระการเรียน มีทั้งหมด ห้า สาระ กิจกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิต จำนวน สองร้อย ชั่วโมง กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียน เป็นผู้ที่มีระเบียบวินัย มีคุณธรรม จริยธรรม มีจิตอาสา มีความเสียสละในการช่วยเหลือผู้อื่น บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมและชุมชน ได้แก่ กิจกรรมพัฒนาวิชาการ โครงการเสริมสร้างความรู้ผู้เรียนเพื่อคุณวุฒิตามระดับ
สตรระดับอำเภอ Suksamran ส่งเสริมการเรียนรู้ให้ทุกคนได้ก้าวผ่าน มีคุณภาพพร้อมเติมเต็มทุกเส้นทางสร้างความสุขสู่สังคมการเรียนรู้
กิจกรรมที่แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ได้แก่ โครงการเสริมสร้างความรู้และการมีส่วนร่วมด้วยจิตอาสาพัฒนา เพื่อบำเพ็ญประโยชน์ สถานศึกษาและสิ่งแวดล้อม
เปิดโอกาสให้กับทุกหัวใจ การเรียนรู้ไม่เคยสิ้นสุดไปเติบโตอย่างมั่นคงพร้อมพัฒนาตนเองสตรระดับอำเภอ Suksamran ส่งเสริมการเรียนรู้ให้ทุกคนได้ก้าวผ่าน มีคุณภาพพร้อมเติมเต็มทุกเส้นทางสร้างความสุขสู่สังคมการเรียนรู้ตลอดไป
กีฬาและส่งเสริมสุขภาพ โครงการเสริมสร้างทักษะทางด้านกีฬา
ทุกวันเราก้าวไปข้างหน้า เปิดโอกาสให้กับทุกหัวใจ การเรียนรู้ไม่เคยสิ้นสุดไปเติบโตอย่างมั่นคงพร้อมพัฒนาตนเองสตรระดับอำเภอ Suksamran ส่งเสริมการเรียนรู้ให้ทุกคนได้ก้าวผ่าน มีคุณภาพพร้อม เติมเต็มทุกเส้นทางสร้างความสุขสู่สังคมการเรียนรู้ตลอดไป
กิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิต โครงการอบรมอาสายุวกาชาด หลักสูตรพื้นฐานยุวกาชาด แบบค่ายพักแรม สองวันหนึ่งคืน
ทุกวันเราก้าวไปข้างหน้า เปิดโอกาสให้กับทุกหัวใจ การเรียนรู้ไม่เคยสิ้นสุดไปเติบโตอย่างมั่นคงพร้อมพัฒนาตนเองสตรระดับอำเภอสุขสำราญ ส่งเสริมการเรียนรู้ให้ทุกคนได้ก้าวผ่าน มีคุณภาพพร้อมเติมเต็มทุกเส้นทางสร้างความสุขสู่สังคมการเรียนรู้ตลอดไป
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสุขสำราญ ให้ความสำคัญกับการส่งเสริมการเรียนรู้ของประชาชนทุกช่วงวัย เรียนรู้ได้ทุกรูปแบบ ทุกที่ทุกเวลา ผ่านการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ภายใต้ปรัชญา การไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
ไปเติบโตอย่างมั่นคงพร้อมพัฒนาตนเองสตรระดับอำเภอสุขสำราญ ส่งเสริมการเรียนรู้ให้ทุกคนได้ก้าวผ่าน มีคุณภาพพร้อมเติมเต็มทุกเส้นทางสร้างความสุขสู่สังคมการเรียนรู้ตลอดไป